เหี้ยนะ เหี้ยนะเปิดตัวเลยเหี้ยนะ
ตัวนี้เหี้ยมากเลยครับ โอ้ my god มาตอนแรกเราดังมาจำกับเจียว
มันขโมยมุกกูอะ เดี๋ยวก็แบบกูอยากได้ feel แบบข้ามแม่งเลยไอ้สัส กูอยากได้ feel แบบผีไล่กูอะไรประมาณเนี้ย มาทั้งเกมกูไม่ตอนที่กูเปิดเปียโนตอนแรกๆเหี้ยกูตกใจเลยไอ้สัส เปิดตางู เปิดออกมาผีเสียนะกูเหี้ยเรียบร้อยกูตายไอ้สัส ไอ้เหี้ย กูจะไม่ตกใจผีแต่กูตกใจเสียงไอ้ตอนนั้นมาไอ้เหี้ยแม่ง แต่
พี่ฮะกูก็สนุกเหมือนกันนะเหี้ยไม่ใช่แค่มึงเนี่ย
บอก โอเคเงียบเลยไม่คุยกับมึงเลย
กูเสียวกูไม่เคยเรียนผีแบบเนี้ย
หยิบนาฬิกาผีมาโยนใส่แม่งเลยไอ้เหี้ยแม่งดูดิมันอยู่ชั้นไหนไอ้แซ่บ มันนี่ ขึ้นไปทำผีอะไรชั้นบนโอ้จัดดูหน้าผี ว้ายไอ้เหี้ย กูตกใจ เหี้ย โอ้ย มันอยู่หน้าห้องกูเลย ว้าวไปดิ ไป ไปนั่น รถสลิงจะฆ่าโคกูตายหาแล้วครับ เล่นพาผี แล้วมึงจะไปเนี่ยมึงก็อยู่เหี้ยอะไรเนี่ยแม่ง พุ่งจำสเกลใส่หน้ากูจำได้กูไปดูคลิปตัวเองมากูลืมกดดูเอกสารมาทุกอย่างเรื่องผีสัตว์ เบื่อเองกูต้องเจ็บประตูไม่ตกใจผี เอ้า ไอ้สัตว์กว่า ไม่ตัวจักกูว่ายังอยากถามอยู่นี่ เอาไปตุ๋ย กำลังขึ้นมาไอสัตว์วิ่งหนีควาย4 คูณ 100เพื่อน4 คูณ 100เปิดไอสัตว์ค่อยเข้าห้องสักพักแม่งขึ้นมาด้านบนไอสัตว์ตกใจเลยเหี้ย เหี้ยเรียกไม่เห็นผีแล้วกูจะกรี๊ดทำไม กลัวทุกอย่างอยู่บนผีไอสัตว์ ตกใจทุกอย่างที่ไม่ใช่ผี อู้ตา
เอาไปทำอะไรเราถึงเหี้ยเนี่ย
ถุงยางเอาถุงยางไปขายร้านยาไอ้เหี้ย จะโดนตำรวจจับไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรเนี่ย อู้อะ เนี่ย ผมกับ เราชั้นนี้อะไรไม่กูเดี๋ยวมึงเอาให้กูกลับมาชั้นเดิมอีสัตว์
สวยเลยวะเด้งมันเด้งสีฟ้าจากสองขาเดาดิเดาดิ
อุ้ยอยากเห็นหน้าผีวะ นี่
มา
มาดิ โอ้ยเดี๋ยวอยากจะจับละอยากจะซับละ ไปแล้ว ไม่ใช่ว่าตามเข้ามาในห้องเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร มาตูมกูโดน jump scare ไอ้สัส แม่งมาไอ้โยน
แกล้งเรากระแดงกับอื่นมันเจ็บเลย
กูตก ไม่ตกใจนี่แหละกูตกใจไอ้เหี้ยนี่แหละเออมึงอยู่ด้านบนแม่นะเพื่อนกูไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ slow motion เอ้า motherfucker เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว motherfucker รอผีมาไอ้เหี้ยรอดักผีสัส แล้ว motherfucker มาสิ มาสิ ไอ้เหี้ยผีสัส